คือนิ้วมันล็อกแล้วมันไม่สามารถดีดกลับมาเองได้ ช่วงเช้าเวลาตื่นนอนมาเนี่ยถ้าเกิดนิ้วมันล็อกลงมาอย่างนี้เนี่ยมันจะมีความปวดมาก สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับพี่วรรณอีกแล้วนะคะวันนี้พี่วรรณไม่ได้มากับคลิปการแต่งหน้านะคะแต่ว่าจะมา แชร์ประสบการณ์นะคะเกี่ยวกับโรคอย่างหนึ่งนะคะซึ่ง สาวๆที่มีอายุเริ่มมากขึ้นนะคะอาจจะประมาณ40 ขึ้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีโอกาสที่จะเป็นได้นะคะหรือถ้าอายุยังไม่เยอะแต่ว่าเป็นผู้หญิงก็มีโอกาสเป็นเหมือนกันนะคะเพราะว่าโรคนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกับผู้หญิงมากกว่านะคะเพราะว่าด้วยอาชีพหรือว่าด้วยการทำงานแล้วก็ด้วยสรีระร่างกายนะคะผู้หญิงก็จะไม่ได้แข็งแรงเท่าผู้ชายนะคะโรคที่ว่านี้ก็คือโรคของนิ้วล็อกมันสามารถล็อกได้ทุกนิ้วเลยนะคะมันอยู่ที่ลักษณะการใช้งานของเรานะคะส่วนใหญ่คนที่เป็นก็จะเป็นพวกอาชีพแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเป็นพวกช่างเสริมสวยแล้วก็ชีวิตประจำวันของ ทุกคนส่วนใหญ่ในยุคปัจจุบันนี้นะคะทุกคนก็ค่อนข้างติดมือถือนะคะตื่นเช้ามาก็จะต้องเช็คมือถืออันดับแรกเลยนะคะแล้วก็ เวลาเราจับมือถือเนี่ยเวลาเราถือมือถือเราก็จะอยู่ในท่านี้นะคะเนี่ย ถืออย่างนี้ไว้ซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะว่าระยะเวลาในแต่ละวันที่เราใช้งานเนี่ยนานแค่ไหนอย่างตอนนี้เนี่ยพี่วรรณเป็นอยู่ประมาณ3นิ้วนะคะอาจจะมาจากท่าที่เราถือมือถือแล้วก็เราทำงานในลักษณะนี้บ่อยๆนะคะก็คือตอนนี้จะเจ็บตรง หัวแม่โป้งนะคะมากที่สุดนะคะแล้วก็เริ่มมีอาการตรงนิ้วก้อยนะคะกับนิ้วนางนะคะทั้งหมด3นิ้วนะคะซึ่งอาจจะมาจากอาชีพของพี่วรรณด้วยนะคะที่เป็นช่างแต่งหน้าแล้วก็ทำผมนะคะ ก็จะมีโอกาสที่เป็นมากกว่าปกตินะคะวันนี้พี่วรรณก็เลยจะมาแชร์เทคนิคการดูแลรักษาด้วยตัวเองให้หายหรือว่าดีขึ้นยังไงโดยที่ไม่ต้องไปพบหมอนะคะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดก็ยังระบาดอยู่การที่จะเข้าไปในโรงพยาบาลเนี่ยก็ค่อนข้างมีความกลัวอยู่เหมือนกันนะคะก็เลยพยายามดูแลตัวเองนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยพี่วรรณเป็นครั้งที่2แล้วด้วยนะคะครั้งแรกที่พี่วรรณเป็นเนี่ยพี่วรรณก็เป็นแค่นิ้วเดียวนะคะเป็นนิ้วนี้เหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนั้นเนี่ยพี่วรรณไปที่คลินิกนะคะไปหาหมอตอนนั้นเป็นเนี่ยคุณหมอบอกว่าพี่วรรณเริ่มเป็นในระยะที่2นะคะ ระยะของนิ้วล็อกเนี่ยจะมีทั้งหมด4ระยะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่ในระยะที่1กับ2เนี่ย การรักษาเนี่ยด้วยตัวเองก็จะยังง่ายอยู่นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณหมอบอกว่าเริ่มเข้าสู่ระยะที่3ที่4แล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นเยอะแล้ว คือนิ้วมันล็อกแล้วมันไม่สามารถดีดกลับมาเองได้ แล้วก็ค่อนข้างมีความเจ็บแล้วนะคะ เวลาเราพยายามจะฝืนนิ้วขึ้นมานะคะ แล้วก็ช่วงเช้าเวลาตื่นนอนมาเนี่ย ถ้าเกิดนิ้วมันล็อกลงมาอย่างนี้เนี่ย มันจะมีความปวดมาก ถ้าใครเคยเป็นนะคะ จะรู้เลยว่ามันปวดยังไงนะคะ แล้วก็อาการมันเป็นยังไง ทรมานยังไงนะคะค่ะ เดี๋ยวมาดูเทคนิควิธีจากประสบการณ์ของพี่วรรณที่เจอมานะคะ ว่ามีวิธีการดูแลรักษาตัวเองยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยช่วงนี้เนี่ยโควิดเนี่ยเราก็หารายได้ค่อนข้างยากนะคะ ถ้าเราดูแลรักษาด้วยตัวเองได้ก็จะเป็นการประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะระยะที่เพิ่งเริ่มต้น1กับ2เนี่ยค่าใช้จ่ายในการหาหมอเนี่ยจะยังไม่ค่อยสูงนะคะ จะขึ้นอยู่หลักพันนะคะ ที่พี่วรรณไปหารักษาครั้งแรกเนี่ยก็เสียไปประมาณ1,000 กว่าบาทนะคะ ถ้าเกิดเราเข้าระยะที่3กับ4แล้วเนี่ยซึ่งเป็นระยะที่รุนแรงขึ้นนะคะ ค่ารักษาพยาบาลก็จะค่อนข้างสูงขึ้นนะคะ เพราะว่าจะต้องไปให้หมอเนี่ยในการเจาะนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 15,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราไป โรงพยาบาลรัฐบาลหรือว่าเอกชนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพิ่งเริ่มเป็นนะคะ รีบดูแลตัวเองนะคะ แต่ว่าต้องใช้เวลาในการดูแลพอสมควรนะคะ ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ให้ทำตามขั้นตอนที่พี่วรรณบอกนะคะ เดี๋ยวมาดูเทคนิควิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ ขั้นตอนในการดูแลตัวเองขั้นตอนแรกนะคะสำหรับพี่วรรณเนี่ยก็คือการเอามือแช่น้ำอุ่นนะคะ โดยพี่วรรณเนี่ยจะใช้ขิงสดอย่างนี้นะคะ มาปอกเปลือกให้สะอาดนะคะ แล้วก็ฝานบางๆนะคะ แล้วก็ไปแช่ต้มในน้ำอุ่นพร้อมกับมือของเรานะคะ ข้างที่เป็นนะคะ ซึ่งการแช่มือในน้ำอุ่นเนี่ยก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ย เลือดลมผ่อนคลายนะคะ แล้วก็เราก็นวดคลึงเบาๆด้วยนะคะ ให้เลือดหมุนเวียนขึ้นนะคะ ในระหว่างที่เรานวดคลึงนิ้วที่เจ็บเนี่ย เราจะสามารถรู้ได้เลยนะคะ มันจะมีเม็ดเล็กๆอยู่ในข้างใน โคนนิ้วเรานะคะ ตรงนั้นมันจะคือผังผืดที่ยึดเกาะเส้นเอ็นเราอยู่นะคะ แล้วก็เราก็ขยับมือเข้าออกแบบนี้นะคะ ไม่กำมือแน่นๆนะคะ เพราะจะยิ่งทำให้เส้นเอ็นเราบาดเจ็บนะคะ ลมน้ำอุ่นนะคะ ขึ้นมาตรงเหนือข้อมือเราด้วยนะคะ เมื่อแช่ได้ 15 นาทีแล้วเราก็หาผ้ามาผืนหนึ่งนะคะ ในการคลุมมือเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้ความร้อนมันยังอยู่ในมือ เสร็จแล้วหาครีมโลชั่นนะคะ หรือจะใช้น้ำมันก็ได้ค่ะ ในการมาทานวดบริเวณเหนือข้อมือนะคะ ด้วยวิธีการค่อยๆลูดขึ้นลูดลง เพื่อที่จะ คลายกล้ามเนื้อบริเวณนั้นก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ นวดคลึงไปบริเวณโคนนิ้วที่เราปวดนะคะ ซึ่งเวลาเราคลึงไปเราจะเจอเป็นเม็ดเม็ดเป็นก้อนอยู่ในฝ่ามือนะคะ อันนั้นก็คือผังผืดที่ยึดเกาะนิ้วเราอยู่นะคะ โดยให้ค่อยๆนวดไล่ลงไปที่ปลายนิ้วมือของเราในแต่ละนิ้วเลยนะคะ แล้วก็ให้นวดมาบริเวณด้านหลังฝ่ามือของเราด้วยนะคะ กล้ามเนื้อบริเวณนั้นก็จะได้ผ่อนคลายด้วยค่ะ เมื่อเรานวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณแขนแล้วก็ตรง โคนข้อนิ้วมือแล้วนะคะ คราวนี้เราก็ ลูดบริเวณกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงระหว่างง่ามนิ้วมือของแต่ละนิ้วด้วยนะคะ เมื่อเรานวดคลายกล้ามเนื้อได้ทุกจุดแล้วคราวนี้เราก็ใช้สกอตเทปนะคะ จะเป็นแบบผ้าหรือแบบใสก็ได้ค่ะ มาพันหุ้มไว้บริเวณข้อมือแรกนะคะของเรานะคะ วิธีนี้เนี่ยจะช่วยเป็นการ ลดความบาดเจ็บของกล้ามเนื้อได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เรานอนตอนกลางคืนเราควรจะพันไว้นะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยมันก็จะช่วยลดอาการปวดนิ้วมือได้ด้วยนะคะ ซึ่งภายหลังจากแช่น้ำอุ่นในทุกวันแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะต้องทำกายภาพนะคะ บริหารยืดเหยียดบริเวณกล้ามเนื้อมือของเรานะคะ ให้กลับมาแข็งแรงโดยเร็วด้วย 3 ท่านี้นะคะ ด้วยวิธีการยืดเหยียดและนับ 1-10 นะคะ ทำสักประมาณ 2-3 เซตต่อวันนะคะ เสร็จแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายของทุกวันนะคะ ก็คือช่วงค่ำนะคะ ให้เราเอาน้ำแข็งประคบ บริเวณนิ้วมือที่เราเจ็บนะคะ ทำวิธีการทั้งหมดที่บอกมานะคะ ต่อเนื่องกันสักประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ อาการนิ้วล็อกก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ
แล้วนี่ก็เป็นประสบการณ์ตรงที่พี่วรรณประสบมานะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับสาวๆที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับโรคนี้อยู่ด้วยนะคะค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพี่วรรณด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบมากก็อย่าลืมกดแชร์ให้พี่วรรณด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เราจะได้กลับมาพบกันในคลิปใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ